สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงมีโอกาสมาที่วัดเจดีย์หลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จึงนำภาพบรรยากาศของ พระเจดีย์หลวงมาฝากทุกท่าน และในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หากใครมาเที่ยวเชียงใหม่ ลุงแดงเชิญชวนมาร่วมทำบุญ วิธีการอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ วัดเจดีย์หลวงเมืองเชียงใหม่ ขอเชิญพี่น้องประชาชน ชาวเชียงใหม่และชาวไทยมาเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ 2564 ด้วยการร่วมทำบุญ จุดผางประทีป 2,564 ดวง สวดมนต์ข้ามปี สืบชะตาเสริมบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ ลานรอบองค์พระธาตุเจดีย์หลวง ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็ถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่และพี่น้องชาวไทยมาร่วมสวดมนต์ข้ามปี ทำความดีกันด้วยการ ทำจิตใจให้ผ่องใสที่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ เพื่อให้เราจะได้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปกันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ